สวัสดีครับ ผมแสงอาทิตย์เพชรเรืองศรีนะครับ วันนี้ก็จะมาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ล้างเลสไปนะครับนี่ ผลที่ได้นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ กรอบนี่หมองนะครับ กรอบนี่ก็หมอง แต่ผมไปล้างใหม่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นะครับ
ใครดูดบุหรี่ ใครดูดบุหรี่แล้วทิ้งก้นตรงเนี้ย
เห็นไหมครับ
ตอนเย็นมาเห็นใครดูดก็ว่ามันให้ด้วย บอกพี่แพรสั่งมาว่างี้
ไก่ มันก็จะทำให้ใสนะครับ เดี๋ยวผมส่องให้ดูแบบ เห็นไหมครับ
ใครคนทิ้ง
อันนี้ล้างแบบไม่ต้องขัดนะครับ ล้างแบบไม่ต้องขัด
แม่ เดี๋ยวเดี๋ยวปรับหัวสิบนะถึงบอกให้ เดี๋ยวมึงได้เสียตังค์ให้กู
เห็นไหม เห็นนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แต่จริงๆนะครับ เวลาล้างนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ เวลาใช้น้ำยาตัวนี้ล้างนะครับเนี่ยน้ำยาตัวนี้ เราต้องมีน้ำ ต้องมีน้ำนะครับ ล้างปุ๊บ ประมาณ ไม่ถึงสิบวินะครับ ล้าง นะครับ ก็เอาล้างปุ๊บเอาออกแล้วก็ ชุบน้ำเลยนะครับ นะครับ เพราะน้ำยานี่มันกัดนะครับ มันกัดเร็วมากนะครับ เราต้อง ต้องรีบล้างออกนะครับ นะครับ แล้วก็ห้ามสูบดมนะครับ น้ำยานี่ห้ามนะครับ ห้ามดมนะครับเนี่ยอันนี้ นะครับ เพราะว่ามันเป็นน้ำยาที่กัดเร็วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุบเงินนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมให้ดูนะครับ มันจะมองกว่านี้นะครับ นะครับ จากที่เราล้างไปก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหม ก็จะกลับมาใสนะครับ ใสเนี่ยเห็นไหม นะครับ กลับมาใสเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหม จากที่มองหมองเป็นสนิมนะครับเนี่ยล้างออกเลยนะครับ แต่น้ำยาก็ เราก็ต้องควรล้างมือนะครับ ล้างมือ ล้างมือให้สะอาดนะครับ หลังจากทำเสร็จนะครับ ล้างมือใส่สบงสบู่ขัดให้ออกนะครับ กันอันตรายนะครับ จากยาสารนะครับ แต่ก็ล้างดีนะครับล้างดี จะเป็นพระเป็นอะไรน่าจะ ดีเหมือนกันนะครับ แต่ ผมว่าล้างแค่ ที่มันเป็นสนิมดีกว่านะครับ แต่ถ้าไปล้าง ไปเอาพระมาล้างนะครับเดี๋ยวสีพระจะเปลี่ยนนะครับ ถ้าเป็นเดชเป็นสายข้อมือเป็นอะไรเนี่ยครับทองดงทองแดงนะครับได้หมดนะครับล้างได้หมดนะครับ นะ สีก็จะใสๆนะครับใสกว่าเดิมนะครับ ก็ ขอจบวิดีโอนะครับ ถ้าใครอยากได้นะครับน้ำยาตัวนี้นะครับอยากได้น้ำยาตัวนี้นะครับ ก็เม้นมานะครับ นะครับ ก็เมนคอมเมนต์มานะครับถ้าอยากได้นะครับ ก็ เอาคลิปทำคลิปให้ให้ดูนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ นะครับก็ขอจบวิดีโอนะครับสวัสดีครับ